สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ชมรมแผ่เมตตาครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้โปรแกรม Vegas Pro สิบเอ็ด นะครับ Sony Vegas Pro สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับการตัดต่อวิดีโอนะครับและการใส่รูปภาพอะไรต่างๆนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ การใช้โปรแกรมแบบคร่าวๆนะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะ อยากจะรู้ว่าการใช้งานของโปรแกรมนั้นมีอะไรบ้าง ก็จะพูด ไปแบบเร็วๆนิดนึง ก็หมายความว่าให้รู้พอคร่าวๆพอ แต่ส่วนการใช้งานแบบละเอียดจริงๆให้ไปดูในวิดีโอย่อยแต่ละอันนะครับ หน้าตาของ Vegas Pro นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ หน้าตาหน้าตาเป็นอย่างนี้ อันดับแรกเราเปิดใช้งานเราก็สามารถจะเลือกความละเอียดของ ความละเอียดของ อะไร วิดีโอนะครับ ว่าเราจะตั้งค่าความละเอียดขนาดไหนนะครับ ผมก็ ตั้งค่าแบบแบบเดิมของผมนะครับหนึ่งสองแปดศูนย์เจ็ดสองศูนย์คูณยี่สิบเก้าจุดเก้าเจ็ดอะไรนี่ก็คือว่า ความละเอียดขนาดนี้ก็คือความละเอียดของ H คุณภาพแบบ เอช ดี นะคุณภาพแบบ High Definition นะครับ ก็ ถ้าเฉลี่ยตั้งแต่ขนาดนี้ขึ้นไป หนึ่งสองแปดศูนย์คูณเจ็ดสองศูนย์เนี่ย เวลาอัปโหลดไว้ใน YouTube ก็จะขึ้น เอช ดี ให้นะครับ ถ้าต่ำกว่านี้ก็ไม่ขึ้นให้อย่างนี้นะครับ หน้าตาของ Vegas Pro โผล่มาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ไทม์ไลน์ก็ไม่มีบอกว่าเป็นไทม์ไลน์ของอะไร Vegas Pro สิบเอ็ด นี่นะครับ มีหน้าจอ Preview นะครับ เวลาวิดีโอเกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้นตรงนี้ มี Volume แล้วก็มีพวก Project Media Explorer Transition Video Effect Media Generator อันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็ Project Media อันนี้ก็ พวกไฟล์วิดีโอต่างๆ จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ Explorer ก็ ก็คือหน้าหน้าตาของ Windows ที่เราจะไปนำไฟล์ต่างๆมานั่นแหละนะครับ Transition ก็เป็นการเปลี่ยนจากอีกภาพหนึ่งไปอีกภาพหนึ่งก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ Video Effect นั่นก็คือ Video Effect นั่นเอง เขาเขียน Effect นั่นก็คือ Effect นั่นแหละนะครับ Video Effect นะครับ แล้วก็ Media Generator ก็เป็นพวกตัวหนังสือ พวก พื้นสีต่างๆอย่างนี้นะครับ มี ตัวหนังสือแบบ Credit Roll ตัวหนังสือแบบ Text Pattern ไม่ใช่นี่ Type and Text แล้วก็ Legacy Legacy นี่เป็นตัวหนังสือพวกนิ่งๆนะครับ Type and Text นี่ก็จะเป็นตัวหนังสือมี option พิเศษให้นะครับ มีวิ่งนิดหนึ่งแต่ไม่ใช่วิ่งขึ้นวิ่งลงนะพวก Credit Roll ก็จะมีใส่บรรทัดหลายๆบรรทัดแล้วก็วิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งซ้ายวิ่งขวาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เอ๊ะซ้ายขวามีป่ะ มันจะไม่มีนะ อ่ะ เอ่อ อันนี้คือส่วนประกอบต่างๆนะครับ แบบคร่าวๆวันนี้ก็จะมีเวลาเกิดขึ้นนะครับไทม์ไลน์ก็จะมีเวลาเราก็สามารถดูได้เวลา กี่วินาทีกี่ อะไรก็ว่าไปนะครับนี่ผมจะลองเอาวิดีโอมาใส่นะครับวันนี้ก็ ถ้าใครอยากจะดูแบบละเอียดก็ไปดูในวิดีโอ ย่อยแต่ละอันนะครับ ผมจะเอาวิดีโอมาใส่นะครับ เลือกเอาวิดีโอมาใส่ ผมจะเอาเลือกไฟล์วิดีโอเป็นไฟแล้วกันโอ้ย อ้าว ใส่ละ เดี๋ยวเดี๋ยวไปปิดไปเปิด Winamp ค้างไว้ อันนะครับ รูปไฟเนี่ยฮะพอลากมาใส่ปุ๊บก็จะมีไฟล์เกิดขึ้นอยู่ลักษณะของไทม์ไลน์สองอัน นั่นก็คือไทม์ไลน์ของวิดีโอกับไทม์ไลน์ของ audio ก็คือไฟล์เสียงนะครับ ถ้าผมไม่ชอบผมก็ปิดไฟล์เสียงไปอย่างนี้นะครับ ก็ที่มีแต่ เสียงไม่มีไม่มีเสียงก็คือนิ่งเงียบไป แต่ถ้าผมบอกว่าเออเสียงนี้ผมไม่เอาละผมจะลบทิ้งก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ยังไม่ลบเนาะอ๋อถ้าจะลบก็ได้อันนี้ลบ ถ้าจะลบนะครับ ลบแบบนี้ได้ไหมกดปุ่ม delete อย่างนี้เลยได้ไหมสังเกตว่ามันไม่ได้เห็นไหมครับ มันไปเลยทั้งสองนะครับ ก่อนที่ลบนี่มันมาคู่กันเขาจะเป็นไฟล์ที่มาคู่กันก็จะทำเป็นกรุ๊ปเอาไว้นะครับ เราก็ต้องเป็น ungroup ซะก่อน นั่นก็คือใช้คำสั่ง remove from u clear เนี่ยนะ remove from u หรือว่า clear อ่า group control u เนี่ยนะ remove from u ก็คืออันก็คือว่าคำสั่งนี้ก็คือว่า remove สองอันออกจากกัน แต่ถ้า clear u เนี่ยมันทั้งหมดทั้งหลายหลายอันหลายกลุ่มอย่างเงี้ยนะครับ แต่ในในที่นี้ใช้อันไหนก็ได้ อันไหนเพราะว่ามีอยู่แค่วิดีโอเดียวนะครับ group remove from u นะครับ แล้วผมก็สามารถลบอันนี้ทิ้งไปเลยได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ผมไม่ลบนะ เอากลับขึ้นมาอ่ะ ทีนี้เราจะมาสาธิตการตัดนะครับ สมมุติว่าวิดีโอนี้เรา เราอยากจะตัดแค่บางช่วงเท่านั้นนะครับ เราก็สามารถเลือกตัดได้โดยใช้ปุ่ม S ที่คีย์บอร์ดนะครับ S สิงคโปร์เนี่ยนะ หรือว่าเราไปใช้ที่ edit แล้วก็ split นี่ก็ได้นะ อันนี้ปุ่ม S คือปุ่มปุ่ม S คือปุ่มลัดนั่นเองนะครับอันนี้นะตัดตรงไหนก็ว่ากันไปนะครับ แต่ถ้าเมื่อกี้ในลักษณะเมื่อกี้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นกรุ๊ปอยู่นะครับ เมื่อกี้นะย้อนกลับไป เนี่ยผมมันกรุ๊ปใหม่ถ้าไม่จะตัดก็ตัดคู่นะเมื่อกี้ปุ๊บ อ่า create group นะ ตัดอย่างนี้จะตัดคู่เห็นไหมครับเวลาตัดปุ๊บ มันจะตัด คือหมายว่าทั้งไทม์ไลน์ด้านบนด้านล่างตัดพร้อมกัน แต่ถ้าเรา ungroup ปุ๊บมันก็ตัดเดี่ยว หมายความว่าตัดเฉพาะวิดีโอ อ่าทีนี้ผมจะ พอตัดแล้วผมไม่เอาช่วงไหนผมก็ลบทิ้งไปกดปุ่ม delete ที่คีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็อ่า สามารถลาก เข้ามาชิดกันได้ อันนี้ก็คือนะครับอย่างนี้นะอันนี้ผมไม่เอาลบทิ้งไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็การตัดต่อนะครับ ส่วนใครบอกเอ๊ะอย่างนี้เอาภาพนิ่งมาใส่บ้างดีกว่าอ๋อก็อาจจะเอาภาพนิ่งมาใส่ แล้วก็ insert video track นะครับ อ่า แล้วก็เอาภาพนิ่ง ภาพนิ่งๆมาใส่นะได้ เช่นกันนะครับ เราเอาภาพดอกไม้มาใส่นะครับ นี่นี่คือภาพนิ่ง ถ้าเรา track ไหนอยู่ข้างบนนี่ก็จะ track ข้างล่างจะมองไม่เห็นเห็นไหมครับ ไฟก็มองไม่เห็นผมเอาเลื่อนหนีไฟจะมองเห็นแล้วใช่ไหมนะครับ จะมองเห็นไม่เห็นก็ดูตรง preview นี่นะ อ่าทีนี้ถ้าเรา อยากจะให้ข้างล่างมองเห็นเราก็สามารถที่จะปรับ ความเข้มข้นของภาพ opacity นี่ขึ้นลงได้นะครับ นี่ครับอันนี้นะลากเมาส์วางนี่ นะครับหรือว่าเราจะไปปรับตัวซูมให้เล็กลงอะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้เป็นภาพนิ่งแล้วก็ตัวหนังสือเราก็สามารถนำมาใส่ได้เช่นกันนะครับ ผมจะเอาตัวหนังสือที่อยู่บนตัวนี้ก็ใส่แท็กวิดีโออีกแท็กหนึ่งเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเอาตัวหนังสือตัวหนังสืออยู่หมวดไหนก็คือหมวดของ Media Generator ผมเลือกนี้ล่างกว้างเลยก็นี่นะครับ ผมซื้อหมวดนี้อ่าผมจะเอาหมวด Legacy แบบธรรมดาธรรมดาที่สุดนะครับ อันนี้ก็แบบ Legacy แบบ โปร่งนะครับ มันจะเห็นพื้นหลังนะครับ แบบแบบนี้จะเห็นพื้นหลัง นะครับ เราก็สามารถเลือกปรับตัวอักษร ได้หลายอย่างนะครับ อันนี้ปรับ ตำแหน่งของตัวอักษร ล่างบนซ้ายขวาใช้เมาส์ นี่หรือว่าใช้ที่คีย์บอร์ดนะครับ ใช้ลูกศรที่คีย์บอร์ดก็ได้ หรือใช้เมาส์ลากไปลากมา drag เมาส์ลากไปลากมา หรือว่าใช้ ลูกศร ที่คีย์บอร์ดก็ได้นะครับ อันนี้ นะครับ ก็ตัวหนังสือก็สามารถเลือกสีตัวหนังสือได้ตรงนี้นะครับ จะเอาสีไหนก็ว่าไปสีน้ำเงิน ขอบตัวหนังสือ อันนี้ความห่าง อันนี้ ขนาด สเกลก็คือเออก็คือทำใหญ่ทำเล็กเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือ leading ก็คือความห่างตรงสือนะครับ สังเกตนะครับ แล้วก็ตัวอันนี้ก็ ส่วน ตรงเอฟเฟกนี่ก็คือพวกขอบพวกอะไรเนี่ยนะครับ ขอบตัวหนังสือ เราก็สามารถปรับขอบเนี่ยขอบสีชมพูอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้โหมดตัวหนังสือนะครับ ทีนี้จากอีกภาพหนึ่งก็เป็นอีกภาพหนึ่ง เราก็สามารถที่จะใส่เอฟเฟกอะไรอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ ผมจะใส่ จาก วิวตัวนี้มาเป็น มาเป็นดอกไม้อย่างนี้นะครับ จากดอกไม้มาเป็นวิวอย่างนี้เหมือนกัน ถ้าผมลากไปเห็นสังเกตว่าเกิด crossfade ก็ขึ้น ก็คือว่ามีกากบาทอย่างนี้นะครับกากบาทนี่ก็ ถ้าเราไม่ติ๊กที่ automatic crossfade นี่ก็จะไม่เกิดกากบาทนะครับนี่ เห็นไหมครับ มันจะทับกันไปเลยนะแต่เราเท่าคลิกตรงนี้ไว้นะครับ ก็ เป็น crossfade หมายความว่าภาพนี้กับภาพนี้ก็ค่อยเปลี่ยนกันมานะครับ ซึ่ง Automatic Crossfade ก็สะดวกดีเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมไม่พูดลงลึกมากนะก็ จากภาพดอกไม้มาเป็นภาพวิวอ่ะก็สามารถ ใส่พวกเขาเรียกว่า transition นะครับ transition นี่ก็สามารถ จากอีกอันหนึ่งมาเป็นอีกอันหนึ่งโดยที่ แทนที่จะ ค่อยๆเปลี่ยนมาเป็นอันนี้ก็ใส่เอฟเฟกเข้าไปสักหน่อยนั่นก็คือ transition เองนะครับ transition ก็มีหลายๆแบบนะครับ เราก็เลือกใช้อย่างเช่นอันนี้เป็นต้นนะครับปุ๊บ เราก็ drag เมาส์เรามาวางตรงนี้นะ มันก็จะเกิดอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถปรับค่าของ transition นี้ได้หลายอย่างอย่างนี้นะครับเห็นว่ามันจะค่อยๆเปลี่ยนอย่างนี้เห็นไหมครับ ตัวอักษรเอ๊ะไม่เอาดีตัวไม่เอาตัวอักษรก็ปิดไว้ได้นะครับ สามารถ mute ได้ทุกทุก ทุกไทม์ไลน์ทุกไม่ใช่สิทุกทุก track นี่ก็สามารถ mute ได้นะฮะหยุดอ่าเนี่ย อันนี้ก็คล้ายๆกับที่เราเปิดนี่นะเนาะไม่ต้องอธิบายอะไรมากตัวนี้ อันนี้ก็เปิด อันนี้ก็หยุด pause อันนี้ก็ stop หยุดนะ แล้วก็เนี่ยนะฮะ ภาพ เปลี่ยนภาพเป็นภาพนี้เนี่ยฮะจะมีเอฟเฟกต์เกิดขึ้นเห็นไหมครับเอฟเฟกต์ตัวนี้ก็คือ transition นั่นเองนะครับ ส่วนเอฟเฟกต์อีกตัวหนึ่งก็เป็นเอฟเฟกต์ของอตัววิดีโอตัวนั้นตัวนั้นโดยตรงไม่ไม่ใช่แบบแบบเดียวกับ transition นั่นก็คือเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับเอฟเฟกต์ตัวนี้ก็สามารถที่จะนำมาใส่ อย่างนี้เนี่ยอย่างผมจะใส่เนี่ย นะครับก็ลากมาวางตรงนี้นะครับ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือ เนี่ยมันจะเป็นขอบเป็นอะไรขึ้นเกิดจากเอฟเฟกต์นะ อีกวิธีหนึ่งก็คือคลิกตรงนี้แล้วก็ไปเลือกเอาเอฟเฟกต์ชนิดไหนอย่างนี้ก็อันเดียวกันนะฮะสามารถทำทำได้เหมือนกัน add แล้วก็โอเคแล้วก็ปรับค่าอย่างนี้เป็นต้นสังเกตว่า อันนี้นะ ส่วนเอฟเฟกต์แต่ละอันนี้ก็สามารถที่จะ animate ได้นะกดปุ่ม animate ปุ๊บก็จะมี timeline เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เราก็ animate ภาพนั้นโดยปรับค่าต่างๆ ไปตามระยะเวลาที่เราต้องการอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของออ ภาพนิ่งใน ส่วนของตัวใส่การใส่ตัวอักษร การเปลี่ยนจากภาพอีกภาพหนึ่งเป็นภาพอีกภาพหนึ่งวิดีโอก็เช่นกันนะครับเราปิดไว้นะ วิดีโอก็เช่นกันนะครับ ก็สามารถใช้ cross พวก cross fade อะไรได้เหมือนกันนะครับ จากภาพนี้เป็นภาพนี้ใส่ transition แต่พวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ผมจะใส่ transition โดยเช่ อย่างนี้นะ ring อย่างนี้นะ ใส่อย่างนี้นะ จากวิดีโอนี้มาเป็นวิดีโอนี้ก็จะเกิดการ transition ลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับนี่ เห็นไหมครับนะฮะจากไฟล์นี้มาเป็นไฟล์นี้เห็นไหมครับ เกิด transition อย่างนี้ก็คือว่า นั่นนะแต่ถ้าเราไม่เอา transition นี้ทำไง ก็คลิกแล้วก็ delete เฮ้ยไม่ใช่ดิ คลิกแล้วก็ไป ไปนี่นะ transition อันนี้นะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้ซะนะครับ มันก็จะเป็นธรรมดานะครับ อ่านะครับ อันนี้ในส่วนของการ ใช้งานของวิดีโอ ที่มันเป็นไฟล์วิดีโอไฟล์ ภาพนิ่ง ไฟล์ ตัวอักษรนะครับ ทีนี้ก็เราก็มาดู พอเราตัดต่อได้ ได้แล้วนะครับ สมมติไฟล์นี้ไม่เอานะครับ เราก็มาเช็คเวลาที่เกิดขึ้นได้ว่า เวลาที่เราตัดต่อได้แค่ไหนนะครับ เราก็กดปุ่มที่ go to end นะครับ go to end อันนี้ก็เราก็สามารถเห็นว่าเราตัดต่อไปเนี่ยเราใช้เวลาอยู่ ยี่สิบหก วินาทีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่านะครับเราก็เช็คเวลาได้ สุดท้ายแล้วก็ไป render นะครับ ไป render เอาก่อนที่ไป render ผมไปเข้าการเรื่องการซูมเข้าซูมออกก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวจะตกไป การซูมเข้าซูมออกนี่ครับต้น ดอกไม้เนี่ยนะครับตรงสองตรงสื่อไม่เอาแล้วเนาะ ดอกไม้เนี่ยครับ ผมก็สามารถซูมเข้าซูมออกตามเวลาระยะเวลาได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นมาถึงตรงนี้ผมก็ซูมเข้าถึงตรงนี้ผมก็ซูมออกในตรงนี้ผมหยุดนิ่งไว้อย่างนี้นะครับก็สามารถใช้ ปุ่ม เรียกว่า ตัวนี้นะ สี่เหลี่ยมนี่นะ Even Pan Crop นี่นะ พวกซูมต่างๆนี่ก็ option พวกนี้ก็ลองไปหัดใช้ดูนะครับ อันนี้ก็คือ Lock Aspect Ratio ก็หมายความว่าอัตราส่วนของ หน้าหน้าจอนั้นก็คงที่นะครับ ถ้าเราไม่ล็อก ถ้าเราไม่ล็อกมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยเห็นไหมครับ ฝั่งมันเปลี่ยนไปเรื่อย มันไม่อัตราส่วนจะไม่คงที่ แต่ถ้าผมทำ ล็อกเอาไว้นะครับ คลิกลงไปให้มันบุ๋มลงไปนะครับ ล็อกเอาไว้ มันก็จะ อัตราส่วนจะคงที่ การซูมก็จะสวยงาม ไม่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแปลกๆนะครับ แต่เราเราชอบแบบให้มีการเปลี่ยนแปลงแปลกๆไม่ ไม่อัตราส่วนของภาพไม่คงที่ก็เอาปลดล็อกนี่ซะ อันนี้ about center ก็หมายความว่า จะซูมเข้าสู่ center ตลอด เราไม่เอาก็ก็อาจจะต้องมันขยับขยับไปที่อื่นได้ อย่างเช่นว่าเนี่ยสังเกตไหมเนี่ยซูมไปด้านข้าง ซูมไปด้านนี้ได้ นะครับ อันนี้คือ size about center อันนี้ก็คือล็อก เอ่อ เคลื่อนที่ ด้านบน ด้านล่างอย่างเดียว เคลื่อนที่ด้านซ้ายด้านขวาอย่างเดียว หรือว่าแบบนี้ move อิสระนะครับ เคลื่อนที่อิสระนะครับ อันนี้ก็ตามไทม์ไลน์นะครับ นี่ อันนี้ลักษณะการซูมนี่ อันนี้ก็ ใส่ ซูมเข้าไปแล้วก็ ครับ นี่อ่ะ ครับลองดูนะครับ นี่เกิดขึ้นแล้ว เนี่ยดอกไม้ก็จะถูกซูมมาอย่างนี้นะครับ อ่า เรามาถึงตรงนี้ก็เข้าสู่ ที่เดิมอย่างนี้นะครับ อ่า อย่างนี้นะ การซูมแต่ละแบบแต่ละอย่างนะ ตรงนี้ดอกไม้ อ่านี่กลับมาที่ที่เดิมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่ลักษณะการซูมนะครับ การซูม ซึ่งการซูมนี้เราก็อาจจะสามารถที่จะขยาย ยืดหดวิดีโอออกไปได้นะครับ เหมือนกับวิดีโอพวกนี้เหมือนกันนะครับ วิดีโอที่เป็น ที่เป็นไฟล์วิดีโอนะครับ วิดีโอที่เป็นไฟล์ภาพนิ่งกับไฟล์วิดีโอก็สามารถยืดหดได้ นะหมายความว่ายืดเวลายืดออกไป จากนี้ก็วิดีโอจะช้าลงเนี่ยจะช้าลงไฟก็จะวิ่งช้าลงนะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากให้เร็วขึ้นเราก็กดปุ่ม control ค้างไว้แล้วก็เลื่อนเข้ามา เวลายืดก็กดปุ่ม control ค้างไว้แล้วก็ ยืดออกไปนะครับ เวลาหดก็กดปุ่ม control ค้างไว้แล้วก็ยืดหดเข้ามาอย่างนี้นะ ช่วงนี้ก็จะวิ่งเร็ว อย่างนี้ไฟก็จะวิ่งเร็วขึ้น อย่างนี้ไฟก็จะวิ่งช้าลง อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ ทีนี้พอตัดต่อเสร็จอ่าไปสุดท้ายแล้วครับ ตอนนี้ อันนี้ไปค่อนข้างจะเร็วนิดหนึ่งครับ มีหลายอย่างนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจส่วนไหนก็ลองไปดูวิดีโอย่อยที่ทำเอาไว้นะครับ จะมีอธิบายเอาไว้เป็นเรื่องๆไปนะครับ อันนี้ก็พูดโดยรวมๆนะครับเนาะ ต่อไปก็พอเรา ตัดได้ที่เป็นที่พอใจแล้วนะครับ เราก็สามารถไป render นะครับ เป็นออกเป็นไฟล์สำเร็จรูปนั่นก็คือ ไฟล์ที่คำสั่งไฟล์นะครับ ไม่ใช่อยู่ๆเซฟไปเลย มันก็เป็นไฟล์ Vegas Pro อยู่นั่นนะ ไม่สามารถเอาไปใช้อะไรที่ ส่งไปให้ชาวบ้านชาวเมืองเขาดูได้นะครับ เราก็ต้องไป render นะครับ ไปคำสั่งที่ไฟล์ render as นะครับ render ก็จะมีให้เลือกอยู่หลายๆอย่างนะครับ ผมก็ แนะนำไว้นะครับ สักสองคำอย่างแล้วกันเนาะที่เรานิยมใช้กันก็คือในหมวดของ main เอ วี ซี นะครับ ในหมวดของ นี่ของ Vegas Pro เขาจะมีนะ main เอ วี ซี นะครับ ที่ผมใช้บ่อยๆก็คือ Internet เอช ดี เจ็ดสอง เจ็ดสองศูนย์ พี อันนี้นะ นะครับ หรือใครชอบแบบ อะไรอะ เอ็ม พี อี จี นี่นะ ก็มีให้เลือกนะครับ ดี วี ดี แบบอะไรเนี่ยนะฮะ นี่อันนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็คือ เอ่อเป็น เอช ดี เหมือนกัน อันนี้สูงขึ้นไปอีก หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ อันนี้ภาพก็จะค่อนข้างจะละเอียดขึ้นไปอีกนะครับ แต่ว่าผมก็เตือนไว้ก่อนว่าถ้าคอมไม่เร็วพอก็ render กันเมื่อยเลยนะ <laughs> Sony เอ วี ซี นี่ก็จะมีหลายอย่างนะ Blu-ray อะไรก็มีนะ แต่ถ้าใครบอกว่าอยากจะ render ออกมาเป็นไฟล์เสียงก็มีเหมือนกันนะครับ มีนี่ไง Audio เอ็ม พี สาม เนี่ย ก็สามารถเลือกได้เหมือนกัน เอ็ม พี สาม แต่ถ้าเราต้องการนะครับ เราต้องการที่จะ render บางช่วงเท่านั้นนะครับ เราก็สามารถ ที่จะเลือกช่วงที่ render ได้โดยใช้ region นะครับ เลือกบางช่วงเท่านั้นนะครับ เลือกแค่ช่วงนี้ render แค่ช่วงนี้ เอาเอาไฟล์แค่ช่วงนี้ แล้วก็ไปไปใช้คำสั่งไฟล์ render as แล้วเราก็ติ๊กที่ render loop region only อย่างเงี้ยนะครับ render ไปก็จะได้ ช่วงนั้นที่ สั้นๆนะครับ ผมตั้งชื่อเป็น ทดสอบ test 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 อืม นะครับ ผมก็จะได้ไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ แค่ช่วงสั้นๆนะครับ render นี่ต้องติ๊กตัวนี้นะ render loop region only นี่ก็จะอยู่ในช่วงที่เราเลือกไว้เท่านั้น ไม่ถ้าเราไม่ติ๊กนี่เป็นไง ก็จะ render ทั้งหมด แต่ผมติ๊กเพราะว่าผมจะได้ render เวลาสั้นๆนิดนึง นะครับเปิดนะครับ อืมอย่างเงี้ย ครับ อันนี้คือคืออยู่ render ละ ยี่สามยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์จริงๆ ถ้าไฟล์ใหญ่จริงๆใช้เวลาโน่นแหละเป็น ชั่วโมงนู่นนะฮะแต่ว่านี่เป็นไฟล์ที่ ช่วงในการ render นี่แคบๆ ก็เลยเร็วนิดนึงนะครับ ก็เร็วเร็วนิดนึงหกสิบสามหกสี่เจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบสามอ้าว นะครับ เสร็จแล้ว นะแป๊บเดียว เพราะว่ามันสั้น Before training อันนี้นะฮะ เชื่อไฟล์นี้อยู่นี่ เราก็มาเปิดจากโปรแกรมอื่นได้ Open with กอม with อะไรก็ว่าไปนะครับเปิดได้ นี่นะ อ่า ครับ สำหรับวันนี้ก็นำมาแนะนำกันเพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ